นายวรงค์เดชกิจวิกรมไม่มีสิทธิ์ได้เป็นสสอีกต่อไปผมบอกให้เลยแล้ววันนี้เป็นไงครับไปประท้วงอะไร มาเลเซียมาเลเซียกรณีแต่งตั้งท่านอดีตนายกทักษิณเป็นที่ปรึกษาสภาอาเซียนคุณมีสิทธิ์อะไรไปสั่งมาเลเซียครับใหญ่คุณครับนะและวันนี้ก็บอกว่าม็อบก็ขายขุนไม่ขึ้นนะ นะม็อบตอนนี้ นะม็อบตรงนู้นนะครับไม่ขึ้นเลยทำอะไรก็ไม่ได้ร้อนก็ร้อนนะส่งโรงพยาบาลไปหลายคนแล้วนะก็มาอย่างนั้นอย่างแก่เลยนะฮะตะบันหมากมาทั้งนั้น นะตะบันหมากมาทั้งนั้นเลย นะว่ากันไปวันนี้เราเอาชัดเจนนะ เพราะทำไมฟังอาจารย์วันนอร์เรื่องกรณีที่ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจจะพูดถึงบุคคลที่สามมีชื่อนายกทักษิณถ้าไม่เอาชื่อออกคุณก็ไม่ได้ไม่มีการอภิปรายก็ยกญัตติออกไปเลือกไปถือว่าจบ ค่อยว่ากันทีหลังเอายังไงก็เดี๋ยวคุณดันเรื่องเงงเนี่ย อภิปรายรัฐมนตรีทั้งสิบคนคุณก็ไอ้นั่นได้แต่นี่คุณเล่นอภิปรายจ้องคนเดียวก็ใครคิดไปก็เข้าทางนะครับเขาเรียกว่าอย่าอย่าอย่ามาฟอร์มแล้วจะเตะกินเปล่าอย่ามาเตะกินเปล่าจะ indirect free kick อย่านะพอด่าลูกแล้วจะมาด่าพ่อไม่มีทางนะตอนนี้กฎหมายก็ไม่ให้เหมือนแต่ก่อนแล้ว สมัยก่อนเนี่ยจะสงสารท่านบรรหารก็สงสาร นะครับต้องขออภัยทั้งเอ่ยนามนะฮะสาธุท่านเสียไปแล้ว นะฮะเป็นปูชนียบุคคลที่บอกท่านก็เก่งฮะแต่โดนฝ่ายค้านนะโอ้โหลากออกมานะครับถึงต้นตระกูลผมบอกอย่างนั้นก็ไม่ไหวฮะสมัยก่อนนะจะตีกันตายหาแล้วแล้วสมัยก่อนนะสสประชาธิปัตย์ใครฮะ ใครฮะในอดีตขว้างแฟ้มฮะเอาแฟ้มเฟี้ยงประธานสภาไก่วรงค์นะฮะวรงค์เดชกิจวิกรมนะฮะคนคนนี้นะอยู่ถึงถึงบอกว่าดูถูกสภาตัวเองเอาขว้างแฟ้มเฟี้ยงแฟ้มเข้าไปและสุดท้ายตัวเองไม่ได้เข้าสภาเป็นไงนี่คือเวรกรรมผมวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเวรกรรม นี่แหละครับกรรมทันตาเห็นนะ นายวรงค์เดชกิจวิกรมไม่มีสิทธิ์ได้เป็นสสอีกต่อไปผมบอกให้เลยแล้ววันนี้เป็นไงครับไปประท้วงอะไร มาเลเซียมาเลเซียกรณีแต่งตั้งท่านอดีตนายกทักษิณเป็นที่ปรึกษาสภาอาเซียนคุณมีสิทธิ์อะไรไปสั่งมาเลเซียครับ คุณเข้าไปเสือกเรื่องของเขาได้ยังไงครับ นั่นแหละครับนี่แหละครับคุณเข้ามาแทรกแซงเรื่องของเขาเรื่องของอาเซียนคุณไม่มีตำแหน่งไม่มีสิทธิ์ คุณแค่เป็นบุคคลธรรมดาคุณไม่มีสิทธิ์แต่วันนี้คุณดันทะลึ่งขอบพระคุณครับคุณประนอมหมอม็อบขโมยหมาเอาว่ากันไปนะก็ว่ากันไปฮะ นะครับ อ๋อฝ่ายค้านหาเรื่องจะเข้าคุกใช่ครับคุณเป้าเป้ากุลันนะฮะเป้ากุดันเป้ากู เป้ากุลัน นะครับก็ก็จริงแกฮะ นี่ครับวันนี้ชัดเจนแล้วนะฮะผมพูดนี่ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรนะครับว่าลงไปอย่างนี้ไปอย่างนี้นี่ฮะไอคนที่ที่ดูถูกรัฐสภาส่วนใหญ่จะมันจะหลุดหมดเลย เห็นไหมฮะ นายวรงค์นี่รับรองตลอดชีวิตไม่มีทางได้เข้าสภาไม่มีคนเลือก แล้วคนต่อไปไม่เอ่ยฮะที่เขามีฉายาพระรามเจ็ดนั่นก็คงเข้ายากเพราะวันนี้ไปที่ไหนก็ไม่มีใครคบ นะสวัสดีคุณพจน์บางพลัดนะครับสวัสดีครับ นะครับ หลายคนหลายท่านบอกฝ่ายค้านจะหาเรื่องเข้าคุกครับใช่ครับคุณสอนรามแก้วละมุนครับสวัสดีครับนะฮะกรณีอย่างนี้เราก็เฝ้าดูฮะอีกไม่กี่วันแต่ถ้าเกิดยังไม่ยอมนะเท้งเต้งก็เป็นเท้งเต้งไปครับ นะต้องเป็นเท้งเต้งแล้วล่ะเพราะมันไม่มีแล้วครับไม่ยอมคุณต้องฟังนะประธานสภาประธานสภาเขารู้กติกาเป็นหลักคุณเด็กรุ่นลูกนะฮะนะครับคุณทะเลก็บอกจัดหนักๆครับชัดเจนขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับ เขาบอกว่าคุณประนอมเขาบอกสมน้ำหน้าไอ้ด็อกเตอร์ด็อก <laughs> นะครับคุณประกอบศักดิ์เกลือแสงสวัสดีครับสวัสดีครับในนี้ก็หลายคนหลายท่านนะหน้า ติ๊กต็อก ฮะคุณสนองนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลายคนหลายท่านนะฮะ นะฮะเอาเป็นว่าที่ผมพูดนะวันนี้ เวรกรรมมาเอ่ยอีกทีฮะคดีกำลังดังนะเดี๋ยวหาว่าผมไม่พูดเดี๋ยวจะตกข่าวเมื่อวานก็นั่งดูข่าวกันนะถกเถียงกันหน้าดูกรณีของผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับโจ้หรือไอ้โจ้ นะครับนะก็ติดคุกติดตาราง นะกรณีที่คุมถุงนะเอาถุงขยะคุมถุงว่าผู้ต้องหา เพื่อจะให้บอกว่าที่มาที่ไปของยาเสพติด นะครับแต่การจับวันนี้เขาเรียกว่าทำเกินกว่าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุผู้ต้องขังตายและตัวเองก็ติดคุกโดนจำคุกตลอดชีวิตทีแรกโดนโทษประหารชีวิตนะครับก็ ถือว่าให้อภัยโทษศาลท่านให้อภัยโทษในกรณีที่ดูแลนะจ่ายค่าสินไหมนะครับสำนึกผิดโดยที่ไม่ได้เจตนาบอกไม่ได้เจตนาแค่เพียงแต่อยากรู้ต้นตอแต่ทำไปด้วยพละพระมือไปก็เสียชีวิตนะครับทรมานขาจากขาดอากาศหายใจ แล้วก็เมื่อคืนของวันที่เจ็ดหรือที่แปด นะครับได้ทำอัตวิบัติ นะตามที่เขาแถลงมานะครับ นะแยกห้องขังส่วนตัวนะครับทำอะไรไม่ทราบในเรื่องภายในผมไม่ทราบนะฮะแต่รู้ว่าออกมาก็โดยการผูกคอตาย นะครับขาดอากาศหายใจผูกคอตาย นะครับแล้วก็เป็นประเด็นกันมาว่าจะโดนซ้อมตายถูกกระทืบตายหรือเปล่าหรืออะไรหรือมีการมีวางยาอะไรกันหรือเปล่าอะไรหรือเนี่ยมันมีต่างๆนานานะครับแต่ผมก็บอกนะนี่ส่วนตัวผมนะผมเป็นคนจะไม่ค่อยยุ่งเรื่องพวกนี้เพราะผมดูแล้วก็บอกแล้วไงครับถ้าคนทำดีจะไม่ติดคุกหรอกครับ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะครับคนที่ไม่เคยอยู่เคยอยู่สุขสบายแล้วไปติดคุกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ธรรมดาครับ เคยอยู่สุขสบายมีกินมีรถใช้นะครับมันไม่ได้รับฉายาโจ้เฟอร์รารี่แล้วฮะ มีหมดนะได้เงินได้ทองก็เราลองสังเกตนะครับยศพันตำรวจเอกเป็นผู้กำกับจังหวัดนครสวรรค์ อายุตอนนั้นก็ประมาณสามสิบแปดนะเป็นพันตำรวจเอกครับสามสิบแปดเป็นผู้กำกับนะ ตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครสวรรค์ แล้วคุณคิดดูเอาสามสิบแปดอายุแค่สามสิบแปดนี่ติดพันตำรวจเอก และอีกกี่ปีครับได้เป็นพลตำรวจตรีก็ประมาณสี่สิบกว่าๆนะและอนาคตแบบนี้เนี่ยถ้าไม่เกิดเวรกรรมจริงๆเนี่ยผมว่า ก็ต้องเป็นถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วครับหรือไม่ก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถ้าไม่มีเรื่องเรื่องนี้แตกมาก่อนอะไรจะเกิดนะครับ แต่วันนี้ก็บอกแล้วครับการชดใช้กรรมก็โดนตัดสินตลอดชีวิต แต่เป็นเพียงศาลอะไรฮะศาลชั้นต้นกับศาลศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นใช่ไหมสองศาลใช่ไหมอ๋อถ้าเป็นสองศาล แต่จะสู้คดีต่อถึงฎีกายังไงก็แล้วแต่แต่วันนี้ เห็นก็ตามข่าวบอกเป็นโรคเครียดทั้งเครียดทั้งอะไรมีเรื่องด้วยกับผู้ต้องขังด้วยกันจริงเท็จยังไงก็เขาออกมาแถลงแล้วก็หมอตรวจกันแล้วเขาบอกว่าขาดอากาศหายใจไม่มีร่องรอยบาดแผลของการที่รัดคอ นะครับทำอัตวิบัติคือฆ่าตัวตายเอง นะครับแต่บางคนสื่อบางสื่อก็มาตีก่อนแล้วว่าโอ้โห เป็นตูเป็นตะเป็นซีรีส์กันแต่ผมก็จะไม่ไปพูดอะไร ผมถือว่าวันนี้ผมจะพูดแบบเป็นกลางที่สุด ใครทำใครไว้เขาขาดอากาศหายใจคุณก็ขาดอากาศหายใจเป็นเวรเป็นกรรมครับ นะครับส่วนเรื่องใครจะโดนซ้อมไม่ลงซ้อมแต่ไม่มันไม่ได้มีบาดแผลอะไร นะแต่ผมก็บอกแล้วไงฮะ วันนี้ต้องแยกให้ถูกนะฮะ สุดในคุกนี่ไม่มีครับหมดสิทธิ์หมดสิ้นอิสรภาพนะครับในคุก คำสั่งต้องผ่านไปตามหลายอย่างจะขอตรวจสอบอะไรขอตรวจสอบต้องผ่านคำสั่งการจะรู้เรื่องรู้เรื่องต้องผู้บัญชาการเรือนจำรู้มาแล้วก็ไล่ลงมาเป็นลำดับขั้นตอน แต่ถ้าถามผมว่า มีสิทธิ์ไหมฮะโดนมีอ่าผู้ต้องขังด้วยกันเข้ามารัดคอรัดคอผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะครับและผู้คุมเนี่ยจะหาเรื่องเรื่องการทำร้ายร่างกายผมก็ว่ามันก็คงยากนอกจากมีเรื่องกัน นะครับถ้ามีเรื่องกันอันนี้ไม่แน่ เพราะในคุกก็บอกแล้วไงฮะ ผมไม่ได้เคยเข้าไปแต่เคย เคยเข้าไปเยี่ยมชมกิจการเคยนะฮะ ผมเนี่ยเคยเข้าไป เคยเข้าไปดูงาน ตอนนั้นก็เป็นครูสอนหนังสืออยู่ นะครับไปดูที่ว่าสอนยังไงเอากีฬาเข้าไปเป็นยังไงดูยังไง นะ แต่ผมก็บอกแล้วครับว่ายากฮะ แล้วบางคนบางท่านมาถามบอกว่าโอ๊ยอย่างนี้เข้าไปอ๋อมันก็สูบบุหรี่ได้เหรอมันก็ผิดกฎเนี่ยเอามันไปก็เป็นธรรมดามันก็คนเหมือนกันแหละครับผมไม่ได้เข้าข้างนะมันก็ต้องมีบ้างละสูบบุหรี่แต่ก็ต้องมีจุดจำกัดจุดสูบกันยังไงก็แล้วแต่ มันจะเอาเข้ากันยังไงอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึง ไอ้จะบอกว่าไม่มีมันก็กระไรอยู่ นะมันก็มีบ้างแหละครับ แต่มันก็ไม่ได้คอขาดบาดตายการสูบบุหรี่ นะยาเสพติดมันไม่มีนั่นแหละครับแต่บุหรี่บางคนมันคลั่งได้นะ คนมันเคยคิดเคยสูบเคยอะไร นะครับแต่วันนี้ก็จะบอกให้เลยครับ ผมหนึ่งอย่างนะผมก็ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการ ผมก็ต้องเชื่อมั่นในระบบของการที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำทัณฑสถานอะไรต่อมีอะไรคุณต้องจำไว้อย่างนะ คนที่เข้าไปอยู่ข้างในนะมันไม่ใช่คนดีนะ ระดับแดนนี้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 นะ แม่งฆ่าคนตายก็มีนะครับบางคนเป็นโจรทั้งนั้นนะ ถูกไหมฮะ วันนี้เนี่ยบางทีสื่อให้ข่าวว่าต้องระวังฮะ ถามว่ามนุษยธรรมมีไหมต้องก็ต้องมีใช่ครับ แต่ก็ต้องดูด้วยครับด้วยเหตุด้วยผลแต่เชื่อไหมฮะ ผมเป็นคนอย่างหนึ่งครับ ในเนี่ยข้างในเรือนจำหรืออะไรเนี่ยผมเชื่อไม่ได้แล้วครับว่าเขาถ้าผู้คุมเขาจะไปกระทืบหรือสั่งคนไปฆ่า ฆ่าผู้กำกับโจ้เนี่ยไอ้โจ้เนี่ยต้องเรียกไอ้โจ้แล้วเพราะไม่ใช่เป็นผู้กำกับแล้วโดนถอดไปแล้ว
The dangerous group
ถ้าไปฆ่านายโจ้เนี่ย
groups that we're dealing with.
ผมว่าเขาจะฆ่าเพื่ออะไรครับ เราต้องคิดนะ ถ้าเขาฆ่าไปเขายังไงก็ไม่รอดนะผู้กำกับไอ้ไอ้ผู้คุมที่อยู่ในนั้นสั่งตรงนี้ไปก็ยังไงก็ไม่รอด และเดี๋ยวนี้เขาก็บอกแล้วว่าวันนี้รัฐมนตรีอ่าท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็บอกแล้วเดี๋ยวเอาเปิดฉบับเต็มให้ดู อ่าคลิปฉบับเต็ม ก็บอกแล้วเขาเข้าด้วยเรือนนอนเขาเข้ากันเนี่ยในห้องจะเป็นห้อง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  ห้องหนึ่งก็จะมีบางทีอยู่ห้าคนสามคนห้าคนบางห้องก็แปดคนผมฟังจากผู้สันทัดกรณีออกข่าวนะรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัย นะครับที่เขาอยู่เป็นผู้คุมเขาจะบอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาก็ถามว่ามีตีนักโทษมีจริงไหม แต่ผู้คุมท่านนี้เนี่ยอดีตผู้คุมเนี่ยบอกไม่มีครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยไม่มีครับเพราะนักโทษระดับพันตำรวจเอกพันอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยไม่มีใครหรอกครับผู้คุมไม่กล้าครับ เขายืนยันมาอย่างนี้นะว่าไม่กล้า เห็นไหมฮะ แต่ก็ผมบอกเลยครับว่า